สบายดีเนาะเพื่อนเพื่อนพี่น้องลาวไทยและต่างประเทศเมื่อนี้ก็เป็นมือต้นเดือนหนึ่งสองพันส้าสองเนาะก็ส่วงนี้ก็เป็นส่วงที่ กา,ารแพร่ระบาดของพญาติโควิดและโอไมิคอนนี้ถือว่ายัางระบาดหุนแหงอยู่เนาะฉะนั้นว่าการกินอาหารการไปเที่ยวการไปเห็ุงานก็ต้องเป็นได้ระมัดระวังเนาะล้วก็เซฟตี้ตัวเองใส่แมสก่อนออกจากบ้านเว้นระยะห่าง ทางสังคมแล้วก็มั่นล้างมือเรื่อยเนาะเวลากินข้าวเนาะก็ให้กินซ้อนหรือว่าบ่วงของตัวเองเนาะบวให้ใส่ห่วมกับคนอื่นหรือว่าเป็นไปได้กินคนเดียวแงดีเนาะจะได้หลีกเลี่ยงการแพร่เสื้อของพยาธิจนการมือนี้ก็มาพบพ่อกันก็ มีลาบปลาแซลมอนเนาะสู่เพื่อนๆกินเนาะสันกาไปกินนํากันเลยเนาะลงมือเลยเพื่อน,อนๆกินลาบแซลมอนกับกับอนานเาเข้าเจ้า<ๆ>ก็บุกเข้ากันดีปันเลยเนาะ ยิ่งแล้วมันต้องกับข้าวเหนียวจำตุ้ยรสเนาะเดี๋ยวื้นนี้ลองกินลาบแซลม,มอนกับข้าวเจ้าเบิง่งว่รารสชาติจะเป็นยังไนก็เข้าท่ายเลย,ยเพื่อนพี่นอ้องจับอยู่ นี่เป็นแครอทกรอบๆที่น้องหวานๆเป็นแครอทน้อยเนาะนี่เป็นวาซาบิหลมึงจะกอมมึงเนาะ ผักพันชลาบจะมอนเนี่ยเนาะผักกาดสดว่ากะแซลมอนแล้วกะบ,าาบัสบิเนาะผันเลยพี่น้องอื้อกำใหญ่ๆหญ่ลองเบัง ่ะเผ็ดจุ้มกำลังดีอืมเผ็ดออกการเนี่ยไอ้เนี่ยปาชาบิ พีน่น้องโอ้โหโดยเราขาวใส่จักเป็กกินคือสมใจคือสุดยอด นี่เป็นมะพริกเบลเปเปอร์เรดเบลตัวใหญ่กอ้อวไปเลมันจะเผ็ดน้อยๆเนาะแล้วก็มีออกหวานๆเพริกอันนี้ขออนุญาตใส่มือนะเพืเ่อนๆใส่บ่วงผู้แชี่ยวปนเอง แจ้งดีว่าเพื่อนๆเป็นลาบปลาแซลมอนปลาแซลมอนก็นจะซื้อตลาดชิ้น,นยาวๆค่าแขนนี่สามสิบดอนเครื่องหนึ่งเครื่องโตสามสิบดอนเป็นขายอยู่บอมมากหรือเ g b ขายแพงสามสิบดอนก็สามแสนสี่แสนทีบบ้านเขาอืมอืมแซ่บเพื่อน กลายเป็นวายเร้ว่ากินผูดเดียวเคยสิบุกบุสดซวายมื่อกี้ยานมันวุน่นนี่ขิงขิงดองกินกับซูชิเนาะเผ็ดเพื่อนๆเผ็ดเผ็ดได้ที่เลย กาดนี่ก็แซบแซบกรอบกรอบเป็นผักออแกนิกเพื่อนออแกนิกนี่ก็จะแพงอย่างหน่อยเนาะขิงใสโอ้โหกินฮอดบ้านเนี่ยผันแบบนี้ บากอันนี้ก็แซบๆกรอบๆอบแบงๆยงไงยังไีสีขาวๆกับลาบกับปนกับแก้วแซบ เพื่อนๆื้นเพชรแบบนี้กัน,นมันใส่ บาซิไปแห้งี่เผ็ดใส้พริกแห้งเนะใส่พริกแห้งใส่บมงหนาวอืมโอโทอมาอดเปนะ็นอบน

นี่ก็สบายอย่างนึงคือกำลังซื้อเขาพอมีคือหาได้ก็ซื้อได้อยู่นี่ก็หาได้ชั่วโมงหนึ่งก็สิบสองเหรียญสิบห้าเหรียญสิบห้าดอลลาร์ต่อชั่วโ,โมงเ,เวียกมือหนึ่งก็สิบชั่วโมงก็ได้อยู่ร้อยกัวดอลลาร์ร้อยห้าสิบดอลลาร์ ทำทีซื้อกินซื้อยากกับพออยู่แต่ว่าอเมริกานี่มันลำบากเพืเ่อนๆลำบากก็คือเ็ดงานตลอดอาทิตย์หนึ่งหกมือ้อมื้อละสิบชั่วโมงเป็นเนนี้จนหมดปีแตพระเจ้านี่มาเฮ็ดได้ สิบสองปีแล้วเด็รอยู่ยังสีทแหละเวียนไปเวียนมาเวียนไปเวียนมาอาทิตย์หนึ่งพักมือหนึ่งเ,เว็เรียกแต่เก้าโมงเช้าฮอตสิบโมงสิบโมงกลางคืนบบมีพักบบมีเบกบุมีพักเที่ยง ที่หาเงินอะเราได้ที่นี่ที่เมกาแต่ท้จะหาความุบความสบายมันบุศบาเหออยู่นี่คือการหาเงินหาจริงหาจังเฮ็ดงานเท่านั้นที่เมกาต้องเฮ็ดงานเท่านั้น บปเห็นงานก็จักิิไปใสไปใส่มูก็ไปเห็นงานเหมือคืออยู่นี่มันงานเป็นไงการเที่ยวการซุ่มแซวน้อยมีกินเบียคนเดียวยังมีเลย ก็ลองเฮ็ดคลิปกินให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งเนาะบุ้งจะไปทางใดแล้วเฮ็ดคลิปกันไลยเฮ็ดวิดีโอกันจ้องจ้องยูทูบเลยคือจะไปหาท่ายทำกับย่านพยาธิย่านโควิดย่านโอมาคอนก็ได้เฮ็ดอยู่บ้านก็มีจะเฮ็ดการกินกัน,กน,กน นั่นเ็อาหารอะเพื่อเนเพื่อนก็คือซิเบิอเนาะหลายๆคนก็เฮ็ดแต่ว่าก็อดร่ดสซาเบิ้งด้อเพื่อนเพื่อนด้อซาเบิ้งซาเบิ้งแล้วก็กดติดตามกดซับสไครต์ให้ข้าพเจ้าเนี่ยเนาะเพราะว่าก็อยากมีรายได้ทางยูทู e สร้างรายได้ ตัดสั้นเลยได้แต่ว่าเฮ็ดมาสามปีแล้วหักไปในเครื่องทางฉะนั้นว่าถ้าเพื่อนๆมาช่วยคงสิบุถึงเส้นไซแน่งานนี้อืม กบคลิปกินอาหารก็เป็นคลิปตำิทเนาะเพืเพื่อนๆถ้ามีอันใดที่ถ้าตกบกพร่องก็อขอโทษขออภัยแล้วก็คุณเพื่อนทา youtube ต่างประเทศเราประเทศไทยแล้วก็เพื่อนๆอนอยู่ในอเมริกาหรือต่างประเทศถ้ามีความคิดเห็นอยากแนะนำอยากติสมก็ให้คอมเมนต์ อยู่ใต้คลิปเนาะคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์บอกที่สมได้จะได้เอามาปรับปรุงแก้ไขเพื่อจะให้เป็นมืออาชีพหลายขึ้นเนาะกันการมอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้ซําน่ก็หวังว่าเพื่อนๆหากได้เบิ้งได้สมได้ติดตามแล้วก็จะช่วยกดซับสไครต์ให้เพื่อเป็นกำลังใจอ็ดคลิปต่อไปเนาะ सभाइॾी